สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2567 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีเมถุนก่อนนะ โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นEight of Wands เนาะค่ะ พลังงานของชาวเมถุนในช่วงนี้ก็ถือว่า happy ending พอสมควรค่ะ Nine of Swords 10 เหรียญ Justice ความสัมพันธ์ที่มั่นคงค่ะ The Chariot ในช่วงนี้เนาะที่จะมีขึ้นมาก็เรื่องงานนะคะที่มันขึ้นมาแล้วทำให้คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะหรืออยู่ในช่วงเวลาที่ make money สร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักชัดเจนลงตัวนะ เขาคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ เป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทยค่ะ The Eight of Wands ขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่คุณ เขาเรียกอะไรเหมือนกับวาดฝันวาดอนาคตที่จะ ตั้งเนื้อสร้างตัวเพื่อจะเก็บเงินแต่งงานเนาะหรือในหลาย ๆ คู่ค่ะ อาจจะอยู่ด้วยกันแล้วแล้วเป็นช่วงเวลาที่ เก็บเงินเก็บทองร่วมกันเป็นช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะช่วงนี้ก็อาจจะงานเข้างานเยอะหน่อย อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะเพราะว่าเรื่องติดงานนะ Judgment ค่ะ 6 ไม้ 4 ถ้วยในหลาย ๆ คู่ค่ะที่โกรธกันมีปัญหากันเนาะได้กลับมาคืนดี return ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่คุยกันใหม่ค่ะ 7 ไม้ 9 ถ้วย ปัญหาหลัก ๆ ที่คู่ของคุณจะเจอก็มาจากเรื่องของอาจจะมีความหวาดระแวง ความหึงหวงเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัวคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ บางทีบางครั้งปัญหาเหล่านี้อาจจะเกิดจากชาวราศีเมถุนเองนะคะ เพราะความมีเสน่ห์ของตัวคุณเนาะที่ทำให้แบบอาจจะมีคนยังมาแอบขายขนมจีบอยู่เนาะอาจจะมีคนมาเล็งอยู่ในตรงนี้ค่ะ แต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วมัน ทำอะไรคู่ของคุณไม่ได้นะชาวราศีเมถุนยังไงแล้วความรักระหว่างคุณกับเขามันมั่นคงอะค่ะในช่วงในตอนนี้เนาะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมั่นคงแล้วมันลงตัวแล้วมันเหมือนกับว่าถึงจะมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายอะก็ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรคู่ของชาวราศีเมถุนได้อะค่ะ ตอนนี้บอกเลยว่าตกลงปรงใจที่จะเดินหน้าสานต่อความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังเนาะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ในหลาย ๆ คนเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเลือกที่จะ ลงทุนเขาเรียกอะไรเก็บเงินเก็บทองร่วมกันเนาะ มีความมั่นคงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะ มาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ King of Swords Nine of Cups นะคะ 10 ดาบ 7 ไม้ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ สภาวะกดดันรอบๆตัวเขาเนาะ 5 เหรียญไม่ค่อยมีเวลาเลยเนาะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณกับเขา มีเวลาให้กันน้อยมากๆค่ะในช่วงนี้เนาะ The Emperor ค่ะ The Moon เหมือนกับว่าเขาก็มีความหวั่นใจมีความกังวลใจเนาะกลัวคนที่เข้ามาวุ่นวายรอบๆตัวคุณน่ะหรือว่าเกิดอารมณ์หึงอารมณ์หวงเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้เนาะ The Emperor นะคะ พลังงานของเขาเขาเป็นคนที่มีอีโก้นะ มีความมั่นคงในความสัมพันธ์ แล้วก็ถ้าคิดตัดสินใจแล้วแล้วก็เขาเปลี่ยนแปลงยากค่ะคนคนนี้เนาะ เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วนะทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจค่ะ เขาเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของชาวราศีเมถุนได้ดีมากๆค่ะคนคนนี้ Eight of Pentacles ค่ะ Queen of Wands 3 ไม้อะ ที่มีปัญหากันที่โกรธกันอยู่ เดี๋ยวเขาจะกลับมาเคลียร์ใจกลับเข้ามา เขาเรียก ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะในตรงนี้เนาะยังไงแล้วคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วก็เขามั่นคงกับความสัมพันธ์นี้เขาไม่ได้อยากคบคุณแบบเล่นๆนะคะเขาคบแบบจริงจังเนาะแล้วก็คบแบบสร้างอนาคตด้วยช่วงนี้เขาอาจจะมีความเครียดแรงกดดันเรื่องงานเกิดขึ้นเนาะยังไงแล้วก็ อาจจะต้องดูแล take care กันมากหน่อยเพราะว่ายังไงเราค่อนข้างที่จะหาเวลาดูแล take care กันยากหรือเขาอาจจะรู้สึก น้อยใจหรือว่าอยากให้คุณ take care เขาอะค่ะด้วยความรู้สึกด้วยพลังงานของเขาในตอนเนี้ยเหมือนกับว่า อยากให้คนรักดูแล take care อยากให้คนรัก มีเวลาให้มากๆค่ะในช่วงเดือนนี้เนาะก็ถือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหงาๆสำหรับเขาก็ได้นะหรืออีกในหนึ่งก็คืองานเยอะงานยุ่งงานมากจนอยากให้มีใครสักคนหนึ่งที่ส่งกำลังใจให้เขาอะค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคู่ที่มีปัญหากันอยู่จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขึ้นมาเป็น The Empress นะคะ 2 ไม้ The World เหมือนชาวเมถุนนะคะคุณอาจจะปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาใจเนาะหรือว่าปล่อยให้เงียบๆไปสักพักหนึ่งก่อนเนาะแล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาคุยกันใหม่เนาะเหมือนให้อารมณ์มัน drop ลงก่อนนะคะในตรงนี้นะคะ Nine of Swords ค่ะ3ถ้วย ยังไงแล้วความรักยังอยู่ค่ะไม่นานค่ะในตรงนี้เดี๋ยวก็กลับมาคุยเคลียร์ใจกันเนาะ6ไม้ขึ้นมาตอกย้ำค่ะการเริ่มต้นใหม่เนาะผู้ที่โกรธกันมีปัญหากันมีประเด็นกันอยู่จะได้เคลียร์ใจค่ะ10ถ้วยกลับมา happy ending กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ4ดาบค่ะ Nine of Swords ปัญหาในตรงนี้ที่โชว์ขึ้นมาเป็นเรื่องของความหึงหวงและเป็นเรื่องของความหวาดระแวงเกิดขึ้นนะคะ The Magician นะ ยังไงแล้วชาวเมถุนค่ะ คุณทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจให้กับความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วเนาะ คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่ก็บอกเลยด้วยพลังงานของไพ่เราไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ เดี๋ยวก็ เหมือนโกรธกันก็อาจจะแค่ข้ามคืนเนาะ เดี๋ยวเขาเรียกก็ได้กลับมาคุยกันได้กลับมาเคลียร์ใจกันแล้วค่ะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นไป เป็นพลังงานบวกนะในตรงนี้ จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ คู่ที่มีปัญหากันมีประเด็นกันอยู่ ความสัมพันธ์จะค่อยๆปรับ ค่อยๆเขาเรียกอะไรกลับมาคุยกันกลับมาเคลียร์ใจกัน แล้วมันทำให้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ The Devil ค่ะ ยิ่งนานวันก็ยิ่งผูกพันกันเนาะรักกันจนถอนตัวถอนใจยากแล้วค่ะในตรงนี้ Eight of Cups 8 ดาบขึ้นมาตอกย้ำเนาะเป็นความรักที่ยิ่งนานยิ่งฝังลึกอะค่ะ ยิ่งนานยิ่งรักเขาหมดตัวหมดใจนะ The High Priestess แต่ว่าในใจลึกๆแล้วก็ยังมีความหวาดระแวงอะมีความหึงหวงอยู่ Page of Wands เนาะ5ไม้และ Page of Wands นะคะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็มาจากการขัดอกขัดใจกันเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องราวให้ได้ทะเลาะกันอีกเนาะในตรงนี้9ดาบก็ให้ระมัดระวังแล้วกันค่ะ ทั้งคำพูดทั้งการกระทำที่จะทำให้เป็นปัญหาเป็นประเด็นกันได้เนาะ The Hermit ค่ะ King of Wands แต่ความมั่นคงยังอยู่นะ2ไม้ ก็ถือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคู่ของคุณมันเป็นลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันมากกว่านะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่ร้ายแรงนะคะ แต่ความสัมพันธ์ก็ยิ่งนานวันยิ่งจะรักยิ่งจะผูกพันกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ถือว่าในตรงนี้ค่ะ ชาวเมถุนเนาะ อะไรที่ไม่สบายใจอะไรที่กังวลใจอ่ะ มันเหมือนเก็บไปคิดเก็บไปเครียดนะคะบางทีบางครั้งเรื่องราวมันจบไปแล้วแต่ว่าชาวเมถุนในใจยังไม่จบเนาะ ภายนอกอาจจะดูแบบปกติแต่ภายในมันคิดไปทั่วเลยค่ะในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังความคิดของตัวเองด้วยเนาะบางทีบางครั้งค่ะเหตุการณ์อะไรที่มันยังแบบบางทีบางครั้งมันอาจจะยังไม่เกิดอะแต่แบบหวาดระแวงไปก่อนก็ทำให้ไม่สบายใจทำให้มีความสุขนะในตรงนี้ยังไงเราก็ ใช้เหตุผลในการคุยกันมากๆอะค่ะแล้วมันจะทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์ดีขึ้นเนาะความรักไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะค่ะในตรงนี้ก็ต้องหมั่นเติมความหวานแหววให้แก่กันนะคะแต่ว่าความมั่นคงเนี่ยมีอยู่ ความรักความสัมพันธ์มั่นคงแล้วมองไปถึงเรื่องการวางแผนสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะในตรงนี้ก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่มันก็เหมือนกับว่ามีการมองไปถึงการซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันนั้นในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความมั่นคงสำหรับคู่ของชาวราศีเมถุนนะคะ โอเคค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนะคะสมหวังในความรักนะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ